ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เรามาอยู่กันในเกม Final Fantasy 8 เด้อ เอา ไอตัวนี้แหละ ไอตัวนี้ drop Dragon Fang นะ มันโดนของดีอีกแล้ว ตอนนี้ผมเล่นอยู่ดิส2นะ ดิส1มัน fail อ่ะ มัน เผลอไปกดลบอ่ะ เซ็งมากเลย จะอธิบายยังไงต่อดี แต่ดิส1ผมก็ไม่ได้หาของไม่ได้ทำอะไรหรอก รีบๆจบดิส1แล้วก็มาดิส2เพื่อที่จะทำดาบของสคอร์ไวๆ จริงๆดิส1ก็ทำได้นะ แต่ว่ามันนานมาก เนี่ย Dragon Fang 8 อันปะ ถ้ามาหาตัวเนี่ยมันง่าย ไม่ต้องไปดอการ์ดดอเลย ตั้งแต่เริ่มนะดิส1นี่ผมไม่เคยหาการ์ดเลยอะ การ์ดผมไม่ค่อยมีหรอก แต่เขาชอบหากันเพราะว่า ผมขี้เกียจไปเล่นการ์ดอะ ผมใช้ไอ้นี่แทนเอาGF ของ ไดอาโบหรือเปล่าวะ ตัวนี้แหละ เนี่ยใช้มั้งตัวเนี้ยขโมยเอาก็เหมือนกัน ตีตัวไหนก็ได้ตัวนั้น ใส่แทน ability ผมตั้งไว้ที่ Reno ability มั้งเนี่ย ตีแล้วมันก็จะขโมยของไปด้วย โคตร OP อ่ะ อยู่ไปนั่งดอการ์ด แล้วต้องตีให้มันเกือบตายด้วยนะ กว่าจะดอการ์ดได้ อันนี้ผมก็เล่นมา นานแล้วแหละ 37 ชั่วโมงตั้งแต่ดิส1 ดิส1ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก เพิ่งมาได้ดาบสคอร์ตอนดิส2นี่แหละ มันไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เนี่ยไลออนฮาร์ด หาตาม map กระสุนปืนมาแถวเนี้ย แถวทะเลทรายเนี่ยกระสุนปืนอ่ะ ส่วนดิส1เขาจะมาหากันตรงนี้ใช่ป่ะ Dragon Fang แต่ผมขึ้นมาบนนี่เลย ส่วนอดาเมนไทมันได้อยู่แล้วตอนที่ ไปเอามนสูรไอควายถึก <laughs> บูทอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้หรอก จำไม่ได้ทุกตัวหรอก ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้GF นะ อันนี้ผมก็แนะนำนะเนี่ย มันรี HP เต็มเลยอะ กดใช้ทีเดียวHP มีเท่าไหร่มันก็เพิ่มให้เท่านั้นอะ ถือว่า OP สุดๆ แล้วก็ของ มันอยู่ตัวนี้ตอนที่ไปตี ตัวนอนหรือเปล่านอนน่ะ ที่เราไปแย่งเรือมันมา <laughs> ตัวนี้แหละเนี่ย recover แล้วก็จะมีไอเด็ดดวงหน่อยก็อันนี้ นี่ ล้างสถานะได้ทุกอย่าง มี2อันนี้คือพอเลย อมตะแล้วไม่ตายหรอก เจอตัวอะไรก็ไม่ต้องกลัวแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าอยากได้ อยากคนที่เล่นตามหลังมาอยากดอการ์ดดออะไร ถ้าเกิดว่าเลเวลตัวเองสูงแล้วก็ ไปเอาไอ้ตัวนี้มา มันชื่ออะไรเนี่ย ตูนเบอรี่อะ <laughs> หรือว่าโทนเบอรี่ นึกว่าตูนเบอรี่สแลม จะมี skill นี่ ดาวเลเวลลง ดาวลงไป ดาวลงไป แล้วก็ไป นั่นแหละ ไปดอการ์ดเอา แต่ผมว่าใช้อันเนี้ยดีกว่า ตั้งแต่แรกเลย ค่าไอ เข้าพอได้ปุ๊บก็ ผมใส่อันนี้ก่อนเลย อันดับแรก แล้วก็มาพวกนี้ นี่ มาพวกนี้ อันนี้มันไม่ได้มีนะ อันนี้ผมหามาใส่แทนเพราะว่ามันไม่มี damage ตัวลีนอ มันไม่สมดุลกัน ไม่มีอะไรมาก เซลฟิตนี่สาย magic กดตรงนี้ง่ายๆ กดทีเดียว ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมาก อันนี้โจมตี เวท ป้องกัน ส่วนมากผมก็เล่นแค่2อัน จะมี mage ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็2ตัวก็จะเป็น Attack สายติดสถานะด้วย Ability ของฟรีเยอะแยะ ขโมยมาทั้งนั้นน่ะ เต็มร้อย เต็มร้อย อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ฟาง ไอเนี่ยหากันตาแตกใช่ไหม ดิสหนึ่ง หากันไม่เหอะ ถ้าอยากได้ก็ รีเวลห้ามเกิน19มั้ง เข้าไปหลบๆอยู่ตรงผา ตรงป่า ซอกเขาซอกป่าอะไรเนี่ย แต่ถ้าเลเวลสูงไปแล้วมันจะกลายเป็นไอ้อันนี้แทน Dragon Fin ดาวการ์ดมา ดาวการ์ดไอ สมมุติใช้ดาวการ์ดใช่ไหมการ์ดมาแล้วก็ ใช้ ability ของ GF แยกชิ้นส่วนออกมามันก็จะเป็น เหมือนกับที่เราขโมยมาเลย แต่ว่าการที่ได้การ์ดมาคือเอาไปเล่นในห้องอาหารน่ะแล้วมันจะสุ่มได้การ์ดแบบการ์ด rare สูงๆที่เราไม่เคยเจอมันจะถึงก่อน ถ้าไม่ซีเรียสก็เล่นไปเรื่อยๆผมก็เล่นดูรีเวลไปเท่าไหร่แล้ว75มอนอย่างโหด โหดทุกตัว แต่ก็ไม่ซีเรียสอะ ไหวอยู่ เตตัส เซลฟี ไม่ค่อยได้ตามเนื้อเรื่องนะดิส2ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องเลยเนี่ย มาหา ตัวแปลกๆ ไม่เจอแล้วตรงเนี้ยน่าไป แต่มันขึ้นไม่ได้มันต้องมียาน แล็กนาล็อกไป ตรงนี้ก็มนสูตรไอ้ GF ตัวหนึ่งเห็นแล้วแหละ เปิดเข้าไปดูในเว็บอยู่ มันจะมีไอ้กระบองเพชรอ่ะ มันต้องเอายานแล็กนาล็อกไป บาฮมุดอยู่นี่ ตรงนี้บาฮมุดอ่ะ บาฮมุดกับอีเดน เลาะไปเรื่อย อันนี้ต้องไปไหนต้องไปหา ต้องไปสู้กับยานใช่ปะ ต้องปรับแต่งอะไรไหมเนี่ย กันสถานะผม แมปนี้มันใช้สลิปบ่อยก็เลยเอาสลิปขึ้น แต่ส่วนมากผมจะใช้คู่นี้แหละ คอนฟักกับ เบอร์เซอร์เกอร์เพราะมันบังคับตัวเองไม่ได้ อย่างอื่นมันพอบังคับได้อยู่ อย่างโดนหลับก็ให้ เซลฟี่ตีเอา เพราะ damage มันเบา แต่ใช้เวทแรงนะ อันนี้ดีแล้ว ไปลุยไหนต่อดี ต่อให้ก่อนดอกหนึ่งได้ไหมเนี่ย ได้หลับไป ขโมยมา เราขโมยไม่ได้ ขโมยต่อ ปลุกมันดิเนี่ย ได้ละ แต่ทีละสองทีละสาม กับสคอร์สับโคตรโหดอะ ตองเก้าทุกดอกอะ limit break อะยังโหด นี่ขนาดยังไม่จัดเต็มเลย สคอร์มี ability แค่2ช่องเองนะเนี่ย แค่นี้ก็โหดแล้ว คือเล่นจบไม่ต้องทำอะไรก็จบเลย แต่ว่า อยากรู้ว่ามัน ของ จะไปสุดตรงไหน อายุ 30 บวก ถูกใจเกมนี้แหละ ผมเล่นไม่จบนะเมื่อก่อนอะตอนเป็นเด็กอะ ตอนนั้นผมอายุ 10 ขวบเองมั้ง ไม่มีตังค์ด้วยแหละ ชั่วโมงตั้ง 15 บาท แม่งยังโหด เพวันนะ ไปหาอีเดนหรือเปล่า ผมแวะมาหามันอยู่นะ ไอตัวเสือสายฟ้า ที่มันดรอปดราก้อนแฟงอะ ตอนนี้มันตีผมดอกละ 3,000 อะ <laughs> โคตรโหด อันนี้แหละได้ลุ้นดี ส่วนมากเขาจะเล่นสคอร์เลเวลต่ำๆกันใช่ปะเลเวล 7 แต่ผมไม่ครับ ผมจัดเต็มเลย เคยเล่นแล้วมันไม่มันอะ มีเลเวลให้เก็บไหมไม่เก็บ ใส่เต็มสูบเลยแหละ อ้าวเข้าไม่ได้โง่เลยกู โชว์โง่เฉย นี่อดาเมนไทอยู่ที่นี่ มนสูร เนี่ยพอมันได้อดาเมนไทตรงเนี้ย มันแล้วมันก็ใกล้จะจบอยู่แล้วอ่ะ มันจะจบดิสหนึ่งอยู่แล้วอ่ะก็เลย ไม่ดีกว่าไม่ทำมาทำดิสสองดีกว่ามันไวกว่ากัน ได้เสาะหาอย่างอื่นด้วย ไฟกูเห็นมึงวิ่งตลอดเลย อะไรวะเนี่ย กวนใจ เราต้องมาหาเรือบินนะ จริงๆผมก็เล่นจบไปแล้วแหละรอบนึง เพิ่งมาจบตอนอายุเท่านี้ ขาดใจไง ยังไงเรือ อย่าชนป่านะชนป่ามันเอาเลย ว่าจะพาไปดูไอ้ที่ไปเอา GF โอดินกับอันนั้นสักหน่อย ไม่เป็นไร นี่ใช่ปะวิ่งชน มีอะไรไหมเกมนี้เล่นง่ายไม่ได้ยากหรอก ง่ายง่ายง่ายโคตรง่าย กด auto อย่างเดียว auto ไม่ attack ก็ mage สองอย่างอยากเล่นสายไหนเล่นเลย คาถาก็ไอ้ ดาวเอาตามทางอ่ะ ผมก็ใช้แค่ไม่กี่อย่างอย่างอื่นผมก็เอาไปเก็บไว้กับไอ้ตัวอื่นตัวที่มันไม่ได้สวิตช์มา เนี่ย มันใช้แค่ไม่กี่อย่างหรอก ก็จบแล้วไอ้เวทที่จำเป็นจริงๆตอนที่ สู้ตอนสุดท้ายใช่ไหมมันมีอะไร ชุบก็ใช่อยู่แต่ผมไม่ค่อยชุบอะมันไม่ได้ชุบหรอก ผมส่วนมากผมใช้อันเนี้ย รีเฟกอันเดียว สบายเลยแล้วก็ชิล ชิลชิลก็ดี รีเฟกก็ดีคือ สบายเลยไม่ต้องทำอะไรกด limit break ก็จบแล้ว ตอนนั้นไม่มีอะไรด้วยของดาบเลเวลทรงเลเวล3มันก็เล่นง่ายดีอ่ะ นี่ก็อยากจะหายมันสุดเดี๋ยวจะไปทำของลีโน แล้วก็เซลฟีด รอบที่แล้วเล่นอะไรเล่นปืนนะ ปืนกับซิลเซล เซลแม่งโคตรโหดอะต่อยข้ามโลกเลยอะ <laughs> ไม่ได้เอามาให้ดู ผมก็ไม่รู้ว่าจะอัดยังไง ผมก็เพิ่งอันนี้เอง เพิ่งจะเรียนรู้ ต่อยข้ามโลกเลยอะ ไอ้นี่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ ปืนอะ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ อันนี้ดีอยู่ เวทมันแรงก็ใส่เวทโดยเฉพาะเลยมันเวทมันแรง ลีโนก็ สายโจมตีอยู่แล้วลีโนนี่สายอมตะนะรู้ยัง มันมีไอ อะไรอะ แองเจโลอะ แองเจโลอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันสุดท้ายนี่แหละ มันจะใส่เวทฮีโร่เว้ย ใส่เวทฮีโร่ให้หมดทั้ง3ตัวเลย ทำให้เป็นอมตะไม่โดน damage โคตรจ้าบอะ ตอนนี้เหลือ GF ไปกวาดมาให้หมดอะ GF อะ แต่ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องนี่แหละอันนี้คือผมกวาดมาหมดแล้วไอ้ที่อันนี้ที่ไม่ตามเนื้อเรื่องนะ ไอ้ไม่ตามเนื้อเรื่องก็มีไอ้นี่ต้องไปเดินหาเองแล้วก็จะมี ไอ้ต้นกระบองเพชรตัวใหญ่ๆบาฮามุด อีเดน แต่ พวกนั้นมันต้องมียาแร็กนาร็อกก่อน แล้วก็มีไอ้นั่นด้วย ตัวอะไรไม่รู้แต่ผมไม่เคยได้เลยแม่งได้โคตรยาก แต่เนี้ย part นี้แหละจะเอาให้ได้เลย ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ ก็เริ่มเกมก็ อย่าไปใช้นะ การ์ดอะ ผมว่าเสียเวลา อย่าไปใช้เลย ตอนแรกผมก็ใช้แหละ แต่ผมว่าของ พอผมได้ไอ้นี่มาผม เอามาเปรียบเทียบดูกันก็ คนละเรื่องเลยเนี่ยพอผมได้อันนี้มาแล้วมัน ไม่ต้องใช้การ์ดแล้วอะ คือขโมยมาเลย ไม่ต้องไปรอไม่ต้องอะไรด้วย แต่ ที่ว่าเอาการ์ดคือเอาการ์ดไปเล่นที่ห้องอาหารแล้วมันจะได้สุ่มการ์ดแบบการ์ด rare มา อย่างนั้นอ่ะแนะนำ แต่ถ้าจะดอการ์ดตามทางไม่ต้องดอหรอกเอาไอเนี้ย ใช้ skill นี้พอ เนี่ยมักเนี่ย จบแล้ว จะมี ที่สำคัญเลยนะที่ผมชอบก็นี่ นี่ แล้วก็นี่ แค่นี้แหละ3ตัวนี่ ที่มีประโยชน์จัดๆหน่อย ไอ้พวกไอ้ที่มันเป็น เนี่ย สกอร์อะไรเนี่ย มันหาซื้อได้ อยู่ ผมก็รออยู่กำลังทำ จบอันนี้ก็เหลืออีกอันนึง แล้วก็ จะโทรสั่งได้พูดอะ โทรสั่งได้เลยไม่ต้องไปถึงร้านค้าแต่ว่าอาวุธต้องไปนะอาวุธอะ ทำอาวุธต้องไป เล่นจนซีดเลเวล13ถ้าไม่รีบจบก็เล่นไปเรื่อยๆ หาตัวแปลกประหลาดตีอ่ะแล้วก็ดาวคาถามา อันนี้เพิ่งจะดิส2อยู่เลยน่ะดูสิ triple กับ full life full life นี่ได้อยู่ได้ตอนไอ้ฟูจินใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ไปเอาตอนฟูจินนะผมไปเอาตอนที่ไปเอามนต์อสูรไอ้ นี่ไปดาวเอาตัวนี้ ส่วน triple ก็โอดินนั่นแหละที่เดียวกัน ได้โอดินก็จบแล้วมันจะมีอะไรอีกอันหนึ่งนะ Meteor เหรอ Meteor ที่มาใส่เนี่ย แล้วก็อันติมา แต่ สคอร์ผมอะจะตันแหละ มันตันแค่255ใช่ปะ ตันแค่255ตอนนี้มัน235แล้วถ้าเลเวล100ก็คงจะนั่นแหละ255 จริงๆมันก็มีอีกวิธีหนึ่งอะแต่มันต้องได้อีเดนมาก่อน เอาอีเดนมาปั๊มเงินแล้วก็ซื้อ strength up ซื้อ dex up ซื้ออะไร up มัน ของนี่ไม่ต้องเลย up ให้มัน255สุดไปเลย เพิ่มเดียว ก็ไม่มีอะไรละขอจบ part นี้เลยแล้วกันผมก็ ไม่อยากเข้าพาเข้าเนื้อเรื่องหรอกเดี๋ยวจะเบื่อกัน เนะ เอาแบบเวลาตีบอสตีอะไรดีกว่าเดี๋ยวผมจะค่อยลงเอา ถ้าตามเนื้อเรื่องก็ดูบทสรุปตามมากันได้อยู่แล้ว สไตล์ผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนเดินตอนอะไรก็ ผมจะไม่ลงผมจะไปลงตอนสู้อย่างเดียว โอเคขอบคุณนะครับ